เออเอานี่ เอาละเออเออ นี่แกเอามาจากไหนอันเนี้ยฮะเฟรดดี้
ก็นี่มันหน้ากากไงนายไม่เข้าใจเลยไงแล้วนายก็ชอบทำตัวเป็นเด็กชอบว่ามาใกล้ๆ
เอาละช่างมันเถอะนายช่วยมากับฉันทีได้ไหม เออ เอาละ ที่นี่แหละ เอาละนะมันหนึ่งเดียว ฉันขอถามได้ว่านี่มันมาจากไหน
เอ็มเอ็ม
เร็วๆฉันไม่ได้เก็บไว้ข้างกับแกสักหน่อย
ชิก้าพับเพจแล้วฉันออกไปข้างนอกมา แล้วฉันก็เดินเอาหน้ากากอันนี้มา
เฟรดดี้รู้ไหมสิ่งที่แกทำนี่มันไม่ดีมากๆเลยเข้าใจใช่ไหมว่า
เดี๋ยวหมายความว่าไงข้างนอกไม่เห็นมีใครเลยนะฉันยังไม่รู้ว่าข้างนอกมีใครเลยซ้ำไปก็เพิ่งจะไปเจอหน้ากากอันนี้มานะ ยังไม่รู้ซ้ำว่าร้านพิซซ่าพวกนี้มันมีอะไรบ้างและฉันก็ยังไม่แน่ใจว่าข้างนอกมันจะดีหรือไม่ เอาเป็นว่าจะขอหน้ากากอันนี้ไปก่อนก็แล้วกัน
ไปก็ที่ข้าจะเอาไปเนี่ยข้าขอเตือนเลยว่าห้ามออกไปข้างนอกอีกครั้งหนึ่งแล้วข้าจะไปบอกตัวคนอื่นๆก่อนนะเอาล่ะฉันจะไปก็บอกกันนะไว้แค่นี้ก่อน อ๋ออ๋อใช่น้ำปลากันเนี่ยข้าขอกันแล้วกันนะนะ ไปแล้ว
หายไปไหนแล้วล่ะมันหายไปแล้ว เอาล่ะฉันจะดีเขาอยู่เมื่อไหร่ไอ้เจ้า โกลเด้นมันต้องชดใช้เดี๋ยวฉันจะไปฟ้องคนอื่นกันดีกว่าจะไปเลย
เอาละตอนนี้เราต้องการไม้จำนวนมากเลยนะเธอเอาไม้มันเพิ่มอีกได้ไหมอันตรายที่โกลเด้นบอกฉันเอาไว้
บอกนะ ฉันขอบอกเลยนะว่าโกลเด้นบอกนายแล้วใช่ไหม
ใช่อืม แล้วเป็นไรล่ะฮะเฟรดดี้
ข้าโคตรเกลียดมันเลยฉันไปก่อน
ตอนนี้มันก็จะเสร็จแต่ก็รู้แล้วว่าหัวของอยู่ไหนแต่ว่าตอนนี้เขาต้องหาคนเพิ่ม ต้องการตัวกันอยู่คนเดียวเลยเนี่ยนะวันนี้ หันหน้ามา เดี๋ยวนี้ ขึ้นมาได้แล้วนะเจ้านะ อืม ครับครับ
ทะโหลทะโหล
โอ้เยี่ยมเลย ตอนนี้ข้าต้องการของที่ดีที่สุดอยู่ในห้องถ้าหาว่าไปบอกของเอ็นเน็ตเอามาให้หน่อยได้ไหมตอนนี้ข้าไปไม่ได้เพราะข้าจะกลัวว่าข้ามาเจ้าต้องมาเอาแทนข้าเข้าใจไหม ไป รีบไปอย่างเร็วที่สุดเข้าใจไหม ฉันต้องการตัวเธออยู่พอดีเลยเมื่อมากับข้าหน่อย เอ้ามานะเอ่อ อ่ะไม่ ตาของเธอเป็นอะไรน่ะ ไม่ยังมีกับข้าออกไปไกลๆ ต้องเยี่ยมเลยเอากลับมาให้ข้าแล้วดูอีกครั้งสิ เอาดูอีกครั้ง ลองดูดูนี่เจ้ามีอะไรหรือเปล่า คือตัวอะไรแล้วก็กลับมาให้ข้านี่เดี๋ยวเราเลยสิ เราเราดีว่าที่กังวล โอ้ ต้องเยี่ยมเลยเอาตัวนี้ก็มาให้ข้าซะ
มีคนมาที่นี่
อย่าคิดไปเลยมันก็แค่ดูตามมาเร็วเดี๋ยวนี้ข้าจะไปซะ เอา เอาไม่นะฉันต้องไปจับทุกคนแล้ว แอบดูอย่างนี้มันไม่ดีนะจ๊ะจะตัดก่อนไป
รู้สึกไม่ดีเลยจริงๆ ข้าต้องรีบดูแลเรื่องไว้เลยล่ะ โอ้ไม่โอ้ไม่มันหายไป ไอ้เฟรดดี้ โอ้ฉันรู้ใครเอาไปมันต้องเป็นเฟรดดี้แน่นอน
ไม่ ไม่ ใช่ใช่
ฉันจำแกได้ แกเป็นปีศาจ แกเข้าไปยุ่งกับฉันเดี๋ยวนี้นะ แกฆ่าทุกอย่าง และแกเอาของฉันมาใส่มือฉัน ออกไปไกลๆ
เงียบ
ฮะ มานี่
คนนั้นไม่ใช่คนที่อย่างนี้รู้จักแต่อาจจะใช่แต่แค่คนเดียว
แกทำอะไรกับเขา บอกฉันมานะปีศาจ
ไม่หรอกฉันก็จะบอกไว้ว่าเขาคือฉัน
หมายความว่าไง
ใช่ช่วงนี้ฝันถึงเขาบ้างหรือไม่อะ ฉันรู้ดี
ใช่
อ่านั่นแหละฉันคิดแกก็มีของนายมันช่วยฉันเมื่อจะกลับมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งเพื่อนายมันจะได้มีชีวิตของตัวเองและฉันก็จะได้มีความสุขหัวหน้าฉันก็เลยมีที่นี่อีกครั้ง และตอนสุดท้ายนายก็จะได้มีชีวิตรอด
ไม่ มันต้องไม่จริง